สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับวันนี้พระคำให้ชีวิตเป็นของวันอังคารที่8กันยายน 2020 หัวข้อคือการพิพากษาที่น่ายินดีและน่ากลัว1เปโตรบทที่4ข้อ17ถึงข้อ19ครับเนื้อหาเมื่อวานนี้วันจันทร์ที่7กันยายนนะครับในพระธรรม1เปโตรบทที่4ข้อ12ถึงข้อ16ท่านอัครทูตเปโตรได้เตือนว่าท่านทั้งหลายอย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่านเพื่อทดสอบพวกท่านนั้น แต่ประการแรกเลยครับที่เราจะตอบสนองต่อ ความรู้สึกแปลกใจกับความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นก็คือจงชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏพวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น ประการที่2ครับถ้าพวกท่านถูกด่าเพราะพระนามของพระคริสต์พวกท่านก็เป็นสุขเพราะว่าพระวิญญาณแห่งพระสิริคือพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตกับพวกท่าน แต่อย่าให้ใครในพวกท่านทนทุกข์ฐานเป็นฆาตกรเป็นคนทำชั่วหรือเป็นคนที่เที่ยวยุ่งกับธุระของคนอื่น ประการที่3ครับแต่ถ้าท่านทนทุกข์เพราะได้ชื่อว่าเป็นคริสตชนก็อย่าให้คนนั้นรู้สึกละอายเลยแต่ให้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อนั้น พี่น้องครับวันนี้ท่านเปโตรได้หนุนใจเราด้วยความจริงที่พระเจ้าจะจัดการ คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่เขามาข่มเหงคริสเตียนอย่างไม่ชอบธรรม ด้วยความไม่พอใจของเขานะครับขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ1เปโตรบทที่4ข้อ17ถึง19เพียงแค่3ข้อนะครับเพราะถึงเวลาแล้วที่การพิพากษาจะเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้าและถ้าเริ่มต้นที่พวกเราก่อนปลายทางของคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร และถ้าคนชอบธรรมจะรอดได้อย่างยากเย็นแล้วคนอธรรมและคนบาปจะไปอยู่ที่ไหน ดังนั้นขอให้คนทั้งหลายที่ทนทุกข์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าฝากวิญญาณจิตของตนไว้กับพระผู้สร้างผู้ซื่อสัตย์และยังคงทำดีต่อไป พี่น้องครับผมขอทวนพระคำวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะถึงเวลาแล้วที่การพิพากษาจะเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้าและจะเริ่มต้นที่พวกเราก่อนปลายทางของคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าจะเป็นอย่างไร และถ้าคนชอบธรรมจะรอดได้อย่างยากเย็นแล้วคนอธรรมและคนบาปจะไปอยู่ที่ไหนดังนั้นขอให้คนทั้งหลายที่ทนทุกข์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าฝากวิญญาณจิตของตนไว้กับพระผู้สร้างผู้ซื่อสัตย์และทำดีต่อไป พี่น้องครับ พระคำเมื่อวานนี้ท่านเปโตรได้เรียกให้เราต้องอดทนต่อการกระทำที่ไม่ดีที่คนไม่เป็นคริสเตียนกระทำต่อเราที่เป็นคริสเตียนนะครับ เมื่อเจอการข่มเหงเช่นนั้นให้พวกเราชื่นชมยินดีในพระเจ้าให้ใจของพวกเรานั้นเป็นสุขเพราะในภายหลังเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมา เราจะได้เข้าในพระสิริของพระเจ้าจนเราชื่นใจจนเนื้อเต้นและจะสัมผัสการสถิตอยู่ของพระวิญญาณแห่งพระสิริของพระเจ้าอยู่กับเราเพราะนี่เป็นพระพรและความสุขที่มากกว่าที่เราทนทุกข์มากนักนะครับหากใช้ภาษาการลงทุนก็ต้องว่าคุ้มเกินคุ้มหรือคุ้มจริงๆในเวลาที่ทนทุกข์เราจะ ละอายแต่พระเจ้าจะได้เกียรติครับนี่ก็ดีที่สุดยอดเลยนะครับแต่หลังจากนั้นในเวลาที่พระสิริของพระเจ้ามาถึงโดยพระเยซูคริสต์ไม่ว่าในโลกนี้หรือหลังความตายพระสิริของพระเจ้าจะทำให้พระเจ้าได้รับการยกย่องสง่าราศีเป็นของพระเจ้าและเราเองก็ได้รับพระพรแห่งพระสิริที่ครอบคลุมเราด้วยแทนการละอายเราไม่ต้องละอายต่อการข่มเหงนั้นครับพระเจ้าจะได้รับเกียรติพระสิริเป็นของพระเจ้าและเราก็รับส่วนในพระสิรินั้นด้วยพี่น้องว่ามันคุ้มเกินคุ้มไหมครับวันนี้ยังมีอีกส่วนที่เราจะพบความจริงที่หนุนใจเราและเรียกเราทำบางสิ่งครับประการแรกเลยการข่มเหงต่อเรานั้นยืนยันว่าการพิพากษาเริ่มต้นแล้วคำว่าเพราะถึงเวลาแล้วที่การพิพากษาจะเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจว่าตั้งแต่ในโลกนี้พระเจ้าทรงวางการพิพากษาโลกไว้ต่อมนุษย์ทุกคนครับไม่ว่าจะดีหรือเลวเมื่อเอ่ยถึงคำพิพากษาต่อครอบครัวของพระเจ้านี่ไม่ได้หมายความว่าเราไปทำผิดบาปอะไรที่พระเจ้าจะต้องมาลงโทษเรานะครับแบบบาปโทษบาป ทำผิดบาปโทษจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามบาปแบบนี้นะครับนะแต่เราทุกคนก็มีความผิดพลาดที่พระเจ้าจะตีสอนเราได้เสมอๆอยู่แล้วนะครับหรือการพิพากษานี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดสิ่งร้ายที่เราต้องเผชิญเพื่ออดทน เพราะการข่มเหงตาม1เปโตรบทที่4ข้อ12บอกว่าเพื่อเป็นการทดสอบเราหรือพัฒนาเราขึ้นให้มากกว่าเดิมไม่ใช่เราบาปจนต้องถูกลงโทษนะครับแต่เราวางใจพระเจ้าครับให้เป็นผู้ทรงนำชีวิตของเราไม่ว่ายามสุขหรือยามทุกข์พระเจ้าทรงมีเหตุผลดีๆตอบเราได้ครับอย่ากังวลเลยนะครับแต่ว่าให้เรานั้นอดทนในเวลาเช่นนั้นดังนั้นถ้าเราถูกข่มเหงก็ให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงความยุติธรรมและรักเมตตาเราให้เรารับการข่มเหงนั้น พี่น้องครับบางครั้งบางการข่มเหงนั้นหนักมากอาจถึงกับ ความเชื่อของเราสั่นคลอนอาจถึงการเสียชีวิตแต่พระเจ้ายังทรงดูแลอยู่และจะฝึกเราลดความโกรธเกลียดลงและมุ่งหน้าไปที่การให้อภัยคนที่ทำร้ายเราโดยไม่มีเหตุผลว่าเราไปทำอะไรต่อเขาหรอถึงได้ทำร้ายเราแบบนี้ท่านอัครทูตเปโตรจึงว่าเป็นเวลาของความชื่นชมยินดีเวลาที่ถูกข่มเหงอย่างนี้เป็นเวลาของความชื่นชมยินดีแปลกประหลาดไหมครับเป็นเวลาของความสุขท่านบอกสองสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเราและเป็นเวลาที่คนข่มเหงจะรับโทษจากพระเจ้า ประการที่2ครับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันนี้พระคัมภีร์ยืนยันครับว่ามีการตีสอนทั้งในโลกนี้และหลังพระเยซูเสด็จมา1โครินธ์บทที่11ข้อ32บอกว่าเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพิพากษาเรานั้นพระองค์ทรงตีสอนเราเพื่อไม่ให้เราถูกพิพากษาด้วยกันกับโลก พี่น้องครับตั้งแต่ในโลกนี้นะครับยากอบบทที่1ข้อ12บอกว่าคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดลองทดสอบแล้ว เพื่อไม่ให้ถูกพิพากษาด้วยกันกับโลกนะครับตั้งแต่ในโลกนี้เลยนะครับประการยากอบบทที่1ข้อ12บอกว่าคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าครับ2ทิโมธีบทที่4ข้อ8บอกว่าตั้งแต่นี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้าซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาที่ชอบธรรมจะประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้นและไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่จะประทานแก่ทุกคนที่รักการเสด็จมาของพระองค์ ดังนั้นท่านเปโตรจึงกล่าวว่าถ้าเริ่มต้นที่พวกเราก่อนปลายทางของคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้า จะเป็นอย่างไรหนอและถ้าคนชอบธรรมจะรอดได้อย่างยากเย็นแล้วคนอธรรมและคนบาปจะไปอยู่ที่ไหน พี่น้องครับท่านให้ภาพที่การพิพากษาจากน้อยไปหามากจะหนักขึ้นเรื่อยๆคือคนที่บาปน้อยจะถูกเริ่มก่อนไปจนคนที่บาปมากและสมุนและตัวพญามารเองตั้งแต่ในโลกนี้และต่อเนื่องไปจนเวลาที่พระเยซูนั่ง บัลลังก์พิพากษาทุกคนครับดังนั้นข้อสุดท้าย1เปโตรบทที่4ข้อ19ท่านเปโตรจึงหนุนใจเราว่าดังนั้นขอให้คนทั้งหลายที่ทนทุกข์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าฝากวิญญาณจิตของตนไว้กับพระผู้สร้างผู้ซื่อสัตย์และทำดีต่อไป พี่น้องครับมี3สิ่งที่เราจะทำคือ 1. ยอมทนทุกข์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าคือเราสำรวจชีวิตว่าไม่มีบาปอะไรที่ทำผิดต่อคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้นะครับนะประการที่2ครับเราฝากวิญญาณจิตของเราไว้กับพระเจ้าคือร้องทูลขอพระเจ้าทรงเมตตาช่วยเราให้เราอดทนได้จิตใจชื่นชมยินดีและเป็นสุขนอนหลับพักผ่อนได้ไม่ทำการแก้แค้นแต่ตั้งแต่ในใจของเราและการกระทำคือวางใจในพระผู้สร้างผู้ซื่อสัตย์จะเป็นผู้พิพากษาแทนเราเพราะพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งในเราและในเขาเพราะเป็นพระผู้สร้างเขาใช่ไหมครับ และ พระองค์ทรงซื่อสัตย์ในการพิพากษาเพราะพระองค์จะไม่ขัดแย้งกับความชอบธรรมเลย และในเวลาที่เหมาะสมในโลกและเวลาที่ทรงนั่งบัลลังก์ในวันสุดท้ายและเวลา นะครับนะสุดท้ายและประการที่3ครับทำดีต่อไปเพราะพระเจ้าจะทรงอยู่กับเราเสมอไปอย่าสงสัยและไปทำสิ่งร้ายเพราะพระเจ้าเกลียดชังคนอธรรมนะครับพี่น้องครับวันนี้ผมจึงมี3คำถามพระคำให้ชีวิตเป็นของวันอังคารที่7กันยายน2020หัวข้อการพิพากษาที่น่ายินดีและน่ากลัว1เปโตรบทที่4ข้อ17ถึงข้อ19พี่น้องครับท่านเคยถูกตีสอนและเคยได้รับพระพรทั้งสองประสบการณ์เลยไหมครับทำให้ท่านเห็นความจริงที่ว่าอัครทูตเปโตรและพระคำของพระเจ้าเตือนให้เรายอมอดทนต่อการข่มเหงอย่างไรบ้างนะครับท่านเรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งด้านถูกตีสอนและก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างไงบ้างประการที่2ครับท่านรู้จักใครที่กำลังเผชิญการข่มเหงเพราะความเป็นคริสเตียนบ้างครับท่านจะหนุนใจเขาอย่างไรประการที่3ครับท่านรู้จักคริสเตียนบางคนที่กำลังเผชิญการทุกข์ยากเพราะความผิดบาปเล็กๆน้อยๆไปจนถึงใหญ่ๆท่านจะหนุนใจเขาอย่างไรการหนุนใจคริสเตียนที่เผชิญความทุกข์เพราะบาปของตนและเพราะถูกข่มเหงเพื่อพระเจ้านั้นแตกต่างกันอย่างไรครับทบทวนและแบ่งปันและไปเล่าให้กันฟังนะครับในกลุ่มเซลล์ก็ได้ใน ท่ามกลางพี่น้องส่วนตัวก็ได้หรือในคริสตจักรของเรานะครับเวลานี้เราอธิษฐานขอพระพรจากพระเจ้าด้วยกันนะครับ โอพระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดเราขอบคุณพระเจ้าที่จะมีวันหนึ่งพระองค์จะทรงพิพากษาอาจจะเกิดขึ้นในโลกนี้หรือเกิดขึ้นหลังจากเราตายจากไปแล้วก็ได้เราจึงขอบคุณพระองค์ดังนั้นเราจึงมุ่งมั่นที่จะเชื่อฟังพระองค์ติดสนิทกับพระองค์และเดินตามพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสอนพวกข้าพงหลายที่จะมีความปิติยินดีมีความสุขใจและมีความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าถึงการพิพากษาที่จะมาอยากให้พวกข้าพงหลายขอพระองค์เจ้าช่วยพวกข้าพงหลายที่พวกหลายจะไม่ทำชั่วตอบแทนสิ่งที่ชั่วแต่รอคอยวันเวลาที่จะปิติยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราจะเห็นความชื่นใจ ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้และขอบคุณพระองค์เจ้านั่นอาจจะเป็นโอกาสที่เราได้มีโอกาสประกาศกับคนเหล่านั้นที่สงสัยทำไมเรารู้สึกปิติยินดีและมีความสุขได้ก็พระเจ้าทรงอยู่ข้างเราอย่างไรเราจะได้เล่าให้เขาฟังและในที่สุดเราจะนำเขามารู้จักกับพระเจ้าได้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่เพียงแต่เผชิญหน้าเผชิญกับคนที่ข่มเหงเราแต่เราอยากจะนำเขามารู้จักกับพระเจ้าได้ขอสอนพวกเราจะมีคำพยานที่ดีและขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราที่เราจะเดินและกระทำดีตอบแทนกลับคืนไปเสมอๆอย่างที่พระคำของพระองค์ได้สั่งไว้และขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับหลายคนเปลี่ยนวิกฤต ทางเศรษฐกิจเป็นโอกาส เช่นเดียวกันครับในเวลาที่เราเผชิญวิกฤตการถูกข่มเหงการทนทุกข์ในเวลาที่คนอื่นข่มเหงเราเราสามารถเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้กลายเป็นโอกาสได้ โดยความที่เราเรียนรู้ที่จะชื่นชมยินดีกับความทุกข์ยากแบบนี้เรียนรู้ที่จะเป็นสุขกับเวลาที่เผชิญปัญหาอย่างนี้โดยเรายังสามารถทำสิ่งดีตอบแทนกลับคืนไปและเรารอเวลาที่คนที่ ข่มเหงเราเขาจะเปิดช่องให้เราเล่าให้เขาฟังว่าทำไมเราถึงอดทนและทำไมเราถึงเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าทั้งที่โดนข่มเหงแบบนี้เรามีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไรเราจะได้มีคำพยานและเล่าให้เขาฟังขอพระเจ้าช่วยเราครับเปลี่ยนวิกฤตที่ถูกข่มเหงให้กลายเป็นโอกาสยอดเยี่ยมที่จะนำเขามารู้จักกับพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรพวกเราที่นั่นนี่จะเป็นเวลาที่อัศจรรย์ที่เราจะได้เรียนรู้จักพระเจ้าครับ สวัสดีครับ
In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground.